เย
ค่ะคอนเกต
้ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาก
อ่ะรางวัลอะไรคะพี่กรีน
รางวัลสมทบยอดเยี่ยมค่ะ จากซีรีส์เขมจิราต้องรอดค่ะ
อ๋อหูซีรีส์เรื่องนี้คือ
ซีรีส์นี้คือรอดแล้วจ้า เพราะว่าเมื่อกี้โกยรางวัลมาเยอะมากค่ะ อันนี้กินก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในซีรีส์นะคะอืม
เพราะ บทที่เราเล่นก็ไม่ธรรมดาไง
ก็จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆเลยแหละ ถ้าบทรำพึงจะทำให้คนรัก ให้คนรู้สึกว่าสนใจได้ก็เพราะแฟนๆนี่แหละค่ะ เริ่มมาจากตั้งแต่นิยายเนาะที่คนสนใจ บวกกับการหยิบนิยายมาทำเป็นซีรีส์ บวกกับ production เบื้องหลังทีมงานทุกฝ่าย พร้อมทั้งตัวผู้จัดเอง ผู้กำกับเอง แล้วก็เอิ่มคนที่ชักชวนกินมาก็คือรอน รอนกับพี่ออฟอะนะคะ แล้วก็ทำให้กินอะได้รับบทรำพึงนี้ แล้วก็ได้แสดงความสามารถในอีกรูปแบบหนึ่งที่กินไม่เคยได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้มากระโดดมาในซีรีส์วายอะไรเงี้ย แล้วก็จนวันนี้มันก็สำเร็จแล้วมันก็หายเหนื่อย แล้วก็ภูมิใจมากๆที่ถึงแม้จะเป็นสมทบยอดเยี่ยม กินรู้สึกว่ามันก็เป็นรางวัลที่ทรงเกียรติทรงคุณค่าบนเวที Y Universe ค่ะ
อืม เพราะบทนี้ค่อนข้างยากเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
เป็นอีกหนึ่งความท้าทายเหมือนกัน
ใช่ค่ะหนึ่งความท้าทายคือหนึ่งคือเรากระโดดมาเล่นในซีรีส์วายเนาะซึ่งแน่นอนว่าเราเป็นผู้หญิงไม่ได้มีอะไรที่แบบคนอยากจะสนใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยกินก็เลยคิดว่านะตอนนั้นน่ะเราก็เอาความที่เราเป็นนักแสดงละกัน
ครับ
ความเป็นมาตรฐานที่เรามีเอามาแสดงแล้วก็งัดที่เรามีทุกอย่างเอาให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ด้วยความสามารถของเราอะไรเงี้ยค่ะอืมเราก็ทำเต็มที่ในงานของเราอะไรเงี้ย
ซึ่งมันก็ได้รับผลตอบรับ
ซึ่งมันก็พอเราทำเต็มที่บวกกับนักแสดงทุกๆคนก็ทำเต็มที่ด้วยน้องๆทุกคนก็คือเก่งแล้วก็ตั้งใจกันมาก บวกกับทีมงาน production ไม่ว่าจะเรื่องของการตัดต่อเรื่องของบทเรื่องอะไรคือ ทุกอย่างเต็มที่หมดเลยมันเลยออกมาในวันนี้ที่ว่าทุกอย่างมันสำเร็จแล้วทุกคนก็ได้รางวัลแบบไปแบบเต็มๆเลยอะค่ะอืม
อืม จากเรื่องนี้พี่กรีนได้อะไรบ้างเพราะว่ามันเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกเนาะที่แบบเรามาเล่น
อันดับแรกคือได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่กินก็ไม่เคยไม่เคยคิดว่าจะกระโดดเข้ามาเล่น แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่กินแบบเออกินอยากลองอยากท้าทายตัวเองดูอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนสิ่งที่เราเคยเล่นอยู่แล้ว เราสามารถทำใหม่หรือว่าสร้างบุคลิกใหม่ที่มันไม่ไม่เหมือนเดิมได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ก็วันนี้ก็มาเป็นรำพึงที่มีมีมหลายๆอันไม่ว่าจะหากูอยู่หรืออะไรก็ตามที่ทำให้คนรู้สึกเป็นไวรัลแล้วคนก็ชอบอะไรเงี้ยด้วยการที่แบบว่าผ่านไปผ่านมาแค่แป๊บเดียว แต่ว่าก็เป็นที่ถูกพูดถึงก็จริงๆทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้มาจากกินแค่คนเดียวค่ะ มาจากหลายๆฝ่ายหลายๆทีมเลยทำให้ตอนนี้เราเลยได้รับรางวัลไปด้วย
ซึ่งอีกอย่างหนึ่งคือได้เล่นกับนักแสดงใหม่ๆด้วยน้องคือใหม่มาก
น้องใหม่มากแต่ว่าน้องพร้อมมากๆค่ะ คือการที่น้องน้องใหม่แต่ว่าน้องมีการเตรียมตัว แล้วน้องก็เหมือนรู้ว่าเออ เรื่องนี้ค่อนข้างจะยากแล้วแต่ละคนแต่ละบทเนี่ยก็คือค่อนข้างจะยากแต่เขาก็เหมือนแบบมีการแบบเรียนมาก่อนไปเรียน acting ก่อนมีการแบบทำบทกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยมาเจอกับกีแล้วก็มาเล่นกันอะไรเงี้ยซึ่งแล้วน้องๆทุกคนน่ะก็เปิดรับแบบข้อคิดเห็นต่างๆเอ่อคำแนะนำจากกีอะไรเงี้ยแล้วเราก็คุยกันเหมือนแบบเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเป็นพี่น้องเลยค่ะกินก็รู้สึกว่าเออน้องๆน่ารักมากทีมงานน่ารักมากมันเลยทำให้แบบเนี่ยแหละคือผลลัพธ์และผลสำเร็จของของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะด้วย
มีให้คำแนะนำน้องๆไหมเพราะว่าจริงๆบทนี้ก็บทในเรื่องเนี้ยทุกตัวละครค่อนข้างยาก
มีแล้วก็มีเหมือนแบบว่าแนะนำเรื่องประสบการณ์บางอย่างอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นเรื่องแบบ
อ่า
สมมติว่าท้าทายน่าสนใจอะไรเงี้ยแล้วก็มีเรื่องราวที่กินรู้สึกว่าเพราะว่าเหมือนซีรีส์วายค่อนข้างจะมีเยอะพอเยอะมากๆปุ๊บมันเลยเกิดการที่ challenge ค่อนข้างเยอะเขาก็จะมีบทที่แตกต่างหลากหลายค่ะกินรู้สึกว่าเออผู้หญิงอีกหลายๆคนที่เป็นนักแสดงข้างนอกก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นแบบนี้ได้เหมือนกับที่กินเล่นอะไรเงี้ยกินว่ามันก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับอาชีพนักแสดงนะก็ก็สามารถได้รับยังรับได้ค่ะ
อ่ะซึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนอาจจะถามจะได้เห็นพี่กรีนแบบเล่นยูริไหม
ก็มีติดต่อมาบ้างเออมีติดต่อมาบ้าง
เออเออ จะมีโอกาสได้เห็นไหมคะพี่กรีน
ก็อยากเห็นโอกาสตัวเองเหมือนกันอยากเห็นว่าตัวเองเล่นเป็นยังไงเหมือนกันก็ก็จริงๆก็ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดกั้นอะไรละค่ะก็เปิดรับค่ะแล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าพอในสายที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงเนี้ยมันจะแบบเป็น girl love จะเป็นยังไงเลยก็อยากลองดูเหมือนกันค่ะก็ผู้จัดขาพร้อมนะคะ
คิดว่าเราเหมาะกับฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย
<laughs> คืออะไรอ่ะ
เออได้เห็นไหมพี่กรีนก็ไม่เข้าใจ
คืออะไรอ่ะ
แบบเป็นอยู่หน้าหรืออยู่หลังแบบเป็นทำข้างหน้าหรือทำข้างหลัง
อย่างพี่พี่เก่งก็เป็นพี่เก่งเก่งน้ำปิงพี่พี่กีจะเป็นกี
เอออยากเป็นเก่งหรืออยากเป็นน้ำปิง
เออ
อ๋อมันมีผลด้วยเหรอ
ไม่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 หมายถึงว่าเราอยากเล่นเป็น mood ไหนเออ
อ๋อ
mood เท่ๆสู้
ก็คืออาจจะต้องเป็นหรอ
ไม่ใช่ปวดหัว
มีแว่วๆว่าเป็นหลัว <laughs> เพราะว่าหนูก็คิดว่าคือมันก็ต้องอยู่ดูดูเรื่องแบบว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าเขาอาจจะตัวน้อยกว่ากีนอย่างเงี้ยแล้วอาจจะต้องเป็นหลัวแต่ถ้าเกิดเขาแบบเอ้ยตัวสูงกว่าเราแล้วก็อาจจะต้องเป็นเลียหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่
แต่ว่าคือ
<laughs> มันเป็นภาษาลูที่ผิดมากอะคำเนี้ย
เออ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 
ก็คือแบบว่าถ้ามีแบบติดต่อมาแล้วแบบอะไรคู่อะไรได้พี่กีก็สนใจ
ได้ค่ะคือกินก็มองว่ามันเป็นงานอีกงานหนึ่งเลยค่ะแล้วก็เป็นอีกแบบสไตล์หนึ่งของการแสดงแล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
character หนึ่งเลยที่เราก็อยากลองสัมผัสดูซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องคงอยู่ความมาตรฐานของการแสดงของกินอยู่แล้วค่ะ
ก็รอดูอาจจะเป็นปีนี้เลยไหม
เลยเหรอก็อาจจะเป็นไปได้นะไม่รู้สิ
เอ้ ย
<laughs> รอติดตามนะคะเออ
เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเราจะมารับรางวัลอีกไง
อ๋อเหรอเอ
เออ
อสาธุ
โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่แล้วก็นั่งกำลังนั่งถ่ายไอจีแล้วเห็นนะกำลังจะไลน์หาว่าอยู่ในงานปะอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้แล้วจ้ะอ๋อ
พี่กินค่ะขยับไป
ได้ค่ะ
ลูกน้องสิ เคค่ะหนึ่ง